Come siamo oggi? Emozionati per il party Thai?
Emozionati oggi Thai Party.
Mm, si è messa anche la maglietta, bellissimo.
Anche la maglietta, sì, giallo.
Mm, sì, stupendo. Ok, a dopo.
<laughs> พ่อบ้านอยากมีส่วนร่วม
อืมคุณพ่อยังมีส่วนร่วมค่ะ เดี๋ยวเจอกันทีหลังนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส วี เค นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีปาร์ตี้ไทยปาร์ตี้ค่ะ ส้มตำผัดไทยแล้วก็นี่ค่ะปอเปี๊ยะค่ะ
อืม
ที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้องมีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ต้องมานะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆคนไทยจะมาทานข้าวด้วย
อืม
โอเค ตื่นเต้นมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเพื่อนๆมานะคะ โอ้เพื่อนๆ เนี่ยน้องนิดเขาเอาอะไรนะ คาซานยาเกาลักมาฝากค่ะ อิตาลีเรียกว่าคาซานยา นี่ขอบคุณน้องนิดเลยขอบคุณค่ะน้องนิดมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมคนไทยเรามีอะไรหิ้วมาฝากกัน เดี๋ยวทำกินด้วยกันวันนี้แหละเพื่อนๆ มีมะละกอด้วยมาดู เออเขาไม่ไม่เชื่อเหรอ
มะละกอค่ะอู้ส้มตำส้มตำอร่อยสุดยอด มือมามา
ก็เอามาอีกห่อค่ะ เดี๋ยววันนี้เราอาหารว่างกันตบท้ายด้วยคาซานยากัน นี่น้องก้าวมาแล้วกับแฟนน่ารัก
ไข่ตรงไหน
มาถึงแล้วสาวบัตติบายาเออน้องซ้อมสวัสดีจ้าอันนู้นน้องวาน น้องนิด ยูทูบเบอร์มือใหญ่เราก็มา อันนี้อะไรอ่ะ เปิดได้ไหม เปิดสิ
เครปครก
นี่นี่ภาษาจับตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้เนี่ย ค่ะ
อันนี้เครปครกเครป
เครปครก อ๋อ ขนมครก เครปครก
โอ้
ว้า
my god
ว น่ากินมาก
เห็นไหมสุดท้ายไม่เลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
สุดยอด นี่น้องน้ำมาถึงแล้ว สวัสดีจ้า คนสวยมาถึงคนสุดท้าย
ทำกับข้าวให้แต่ชายไทย คนสุดท้ายให้เขา
เออ
สาย อะไรนะหมูแดง
ปาร์ตี้คนไทยค่ะวันนี้ ปาร์ตี้ผัดไทย อืม
ท
และนี่ก็เป็นอาหารของคนไทยเรานะคะ ปาร์ตี้คนไทยก็จะเป็นออกแนวอาหารไทยนะคะ กินด้วยร่วมกันสนุกสนานเฮฮาค่ะเพื่อนๆ ส่วนเมื่อคืนนี้เราก็ทานกับญาติๆชาวอิตาลีนะคะ ก็จะเป็นอาหารอิตาเลียนซะมากกว่าค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นกลางคืนนะคะ ขออนุญาตปิดหน้าญาติญาติไว้หน่อยค่ะ ญาติญาติไม่ชอบออกสื่อนะคะ นี่เป็นส่วนของกลางคืนค่ะ
Sì, vai. Dei video.
เอ
E che precisione. Questa è la meccanica della precisione.
Allora, aspetta un attimo.
Tosto. Aspetta, vuoi che prendo?
<laughs>
Aspetta, che mo metto il
No cap, no cappello.
schiaccianoci. Hey.
Hey!
ทำเกี๊ยวซ่าเพิ่มนิดนึงค่ะ ให้ให้ญาติญาติทานค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเนื้อโรสบีฟกับเม็ดถั่วลันเตานะคะ ปาท่องโก๋ทอดค่ะ เอาไว้ทานคู่กับชุดซาลาเม่นะคะ จะมีโปรชูโต้ มีมอร์ตาเดลล่า มีชีส แล้วก็จะทานคู่กับนี่ค่ะ สลัดมะเขือเทศด้วยค่ะ ทานได้อร่อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ